สวัสดีค่ะ สาสา ชาแนล เองค่ะ ทุกคนเรามาตามดู Ep สาม การถ่ายรูปติดบัตรสมัครงานบัตรสมัครสอบกันค่ะ อี พี นี้จะเป็นการบีบอัดไฟล์รูปภาพให้ได้ขนาดจิกะไบต์ตามที่เราต้องการ ตามไปดูกันเลยค่ะ
มาดูวิธีการบีบอัดไฟล์กันค่ะ กดเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ กด search หาเว็บนี้ได้เลยค่ะ หน้าเว็บมันจะเป็นหน้าตานี้นะคะ ให้เรากดไปตรงที่อัปโหลดค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราจะต้องการบีบอัดค่ะ เราเลือกรูปนี้นะคะทุกคน กดใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดไปตรงที่ Set File Size ได้เลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วมันจะมาหน้านี้นะคะทุกคน ให้ดูขนาดค่ะ รูปภาพตอนนี้เราขนาด เจ็ดสิบเจ็ด จิกะไบต์ค่ะ ให้เรากดเปลี่ยนไว้ที่กล่องนี้ได้เลยค่ะ กล่องสีขาว ให้เรากดเข้าไป สมมุติว่าเราจะทำขนาดไหนนะคะ ให้เราลดลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเรากดพอดีมันจะเกินนะคะ เราจะสังเกตจากข้างบนได้ค่ะ ว่ามันจะขนาดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ได้ขนาด สี่สิบแปด จิกะไบต์ค่ะ เราต้องการขนาดต่ำกว่า ห้าสิบ ค่ะ อันนี้พอเราได้ขนาดที่ต้องการเรากดดาวน์โหลดเลยค่ะ กดแชร์ไปในไลน์หรือกดอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้เรากดเปิดดาวน์โหลดให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ รูปภาพเรามาแล้วค่ะ สามารถนำวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครที่ได้ทำตามแล้ว หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ หากใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ